สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีลูกค้า อ่าสั่งกวางม้านะครับ อ่าเพราะแรกผมเคยขายไปนะครับ เจ็ดตัวสองปันนะครับแล้วก็ มีลูกค้าเปิดสั่งมานะครับอันนี้ผมส่งไปแล้วนะครับอันนี้ที่ ไอ ดี ยู อ่า ที่อยู่เชียงใหม่นะครับเนอะที่อยู่เชียงใหม่ที่อยู่แม่ริมนะเนาะเดี๋ยวเขาผมบอกขอเอ่ยชื่อเนอะเพราะว่าให้เกียรติลูกค้าเปิ่นเนาะ อ่าแล้วก็ อ่าเจ็ดตัวสองปันครับสองสี่หกเจ็ดผมส่งไปวันนี้ละนะครับเนาะแล้วก็ มีลูกค้า ที่เปิ่นสั่งมาแฮมนะครับเนาะเอาอย่างเอาอย่างอี้เลยเจ็ดตัวสองปันเหมือนกัน อ่าผมก็จะจัดฮื้อไปแฮมแฮมเจ้าหนึ่งเพราะส่งไปสองสองเจ้าละนี่เจ้าที่สาม ถ้าหากว่าใครที่อยากสนสนใจนะครับ เจ็ดตัวสองปันเนี่ย อ่า ติดต่อมาได้นะครับติดต่อหาผมได้เนาะแล้วผมจะจัดให้นะครับบัตรใจกว้างบัตรใจกว้างกี่โมงนะครับบัตรใจกว้างเขาสั้นนะเป็นกว้างดีนะครับเนอะ คือผมจะคาดให้เนาะถ้าหากว่าเอาอีเนี่ยเจ็ดตัวสองปันถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะครับเพราะว่า อ่าซื้อจำนวน สองปันเจ็ดตัวสองปันเนี่ยก็เลยก็เลยผมเอาเนี่ยเอาไปให้เลยเนาะเพราะว่าฮื้อใจกันไปเลยเนาะท่าน อ่า อ่าให้ผมคาดให้ผมก็คาดให้ก็เอาราคาให้มันพิเศษไปเนาะบัตรใจกว้างแบบนี้นะครับเอากว้างดีขึ้นเลยนะครับ ราคาใส่ไปขึ้นนะครับเนาะ สองห้าขึ้นสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดนี้ขึ้นนะครับถ้าแต่จะเจอตัวใดนะคัดคัดใส่ขึ้นนะครับเจ็ดตัวสองปันนะครับล้มทรงขึ้นแหมกำเนาะเป็นกวางพักตัวนะครับกวางพักตัวเอาไปก็เอาไปไว้เองครับ อ่าแก้วใส่เองครับพักไปมันมาขึ้นมาเตือนนะครับ มันก็อยู่ในแก้วเองครับ เนี่ยก็อยู่ในแก้วเองฮะ อ่ามันก็อยู่ในเนี้ยถ้าหากว่ามันพ่อมันก็จะขึ้นมานะครับ สำหรับทันเนี่ยเนี่ยชุดเนี่ยครับมันเป็นกวาง กวางพักตัวนะครับเนี่ยมีเนี่ย สองสี่หกแปดสิบสองสี่หกสิบแปดเก้าสิบเอ็ดตัวนะครับ สิบเอ็ดตัว ถ้าหากว่าท่านไหนอยากได้เจ็ดตัวสองปันเนี่ยก็ ตักผมมานะครับตักไลน์มาเลยครับหรือโทรมาก็ได้นะครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับเนาะ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับช่องนี้ชื่อช่องว่าทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ ท่านสามารถค้นหาใน YouTube นะครับพิมพ์คำว่าทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับก็จะเจอช่องของผม นะครับเนาะ แล้วก็กดติดตามสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดถูกใจกัน นะครับเนาะ อ่ามีที่ผมจะมาลงให้หน่อยฮะนี่สำหรับที่เอาไปชุดนะครับเพราะว่ามันกวางมันเริ่มขึ้นละเขาเอาดูปิดตัวสีท่าจะบอกค่อยตันละ <laughs> ยกไปอีกเลยดีกว่าเนาะ เขาถือว่าเป็นกวางราคาที่ โอ้ คุ้มค่าล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ มีกติดต่อเข้ามานะครับ